มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกครับเกิดขึ้นที่อินเดียเป็นเหตุดินถล่มบริเวณภูเขานะครับน่าตกใจแค่ไหนให้ดูภาพนี้ครับ นี่เป็นวินาทีที่ดินมันพังถล่มลงมาจากภูเขานะครับแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็ร่วงลงมาใส่ทางหลวงเส้นทางตาวาฮัตช่องเขาลิปูเลกในรัฐอุตราขัณฑ์ของอินเดียเมื่อวานนี้อย่างที่เห็นนะครับว่าพอถล่มลงมามีก้อนหินมาหึมมา
ค่ะ
ร่วงลงมาเป็นจำนวนมากแล้วเกิดฝุ่นที่ฟุ้งกระจายคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยเส้นทางตรงนี้เนี่ยเป็นทางหลวงที่มีการสัญจรมีการใช้งานกันด้วยจังหวะที่เกิดเหตุดินถล่มคุณผู้ชมลองดูด้านซ้ายดีๆจะเห็นเป็นเหมือนรถรถโฟล์คลิฟต์อะรถเครนอะ
อืม
เออเขาอยู่ตรงนั้นด้วยอะ
อ๋อ มุมเล็ก ๆซ้ายมือ
เนี่ยเล็กๆเห็นไหมฮะ เนี่ย
ค่ะ
เคราะห์ดีนะครับเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีรายงานว่าหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งคาดการณ์กันว่าน่าจะใช้งานได้ สิบแปด พฤษภาคมนี้ ทางนี้บริเวณภูเขาดังกล่าวมักจะเกิดเหตุดินถล่มร่วงใส่ทางหลวงบ่อยครั้งทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนสัญจรผ่านไปมาต้องเสี่ยงกับอันตรายนะครับ